เป็นคนชอบถ่ายรูปมากเลย ปกติคือถ่ายแต่ด้านซ้ายใช่ไหมคะ ก็เลยแบบไม่ได้สังเกตด้านขวาเท่าไหร่ อยากลองเปลี่ยนมุมด้านขวาบ้างเพื่อแบบเออหน้ามันดูแบบไม่เท่ากันนะ เวลายิ้มอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแก้มแบบบานมากมากมากรู้สึกหน้าไม่เท่ากันค่ะ ก็เลยกังวลมาก ชื่อกิวี่ค่ะ ก็จริงๆแล้วกังวลเรื่องรูปหน้าค่ะ รูปแก้ม คือปกติแล้วเป็นคนชอบถ่ายรูปมากเลย เพื่อนทักมาว่าเอ้ยหน้าเบี้ยวอะแล้วแบบปกติคือถ่ายแต่ด้านซ้ายใช่ไหมคะ ก็เลยแบบไม่ได้สังเกตด้านขวาเท่าไหร่ ก็เลยพอมาดูกระจกก็แบบเออ มันก็เบี้ยวจริงๆ ก็เลยอยากมาปรึกษาคุณหมอค่ะ หลังจากที่นอยนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าต้องทำอะไรสักอย่าง ก็เลยลองเลื่อนเลื่อนหาตามเน็ตตามเฟซอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาเจอคลินิก clinicneo เนี่ยค่ะ แล้วก็เจอคลิปคุณหมอที่พูดถึงการปรับรูปหน้าต่างๆ ก็เออน่าสนใจดี และทีนี้ก็เลยลองดูรีวิวก็รู้สึกโอเคมากเลยค่ะ ก็เลยเลือกตัดสินใจทำที่นี่ค่ะ คือตอนแรกเนี่ยจะมาฉีด Meso Fat เพราะว่ารู้สึกไขมันเยอะแก้ม แต่พอจริงๆแล้วเนี่ยคุณหมอก็บอกว่าที่มันเยอะเนี่ยที่มันดูแก้มใหญ่เนี่ยเพราะว่าเป็นที่กล้ามเนื้อมากกว่าไขมันค่ะ คุณหมอก็เลยแนะนำให้ปรับรูปหน้าด้วยโบท็อกซ์แล้วก็ฉีด Meso Fat คู่กันค่ะ
คือน้องเขามีปัญหาเรื่องของว่าตัวเองอ่ะมีแก้มเยอะใช่ไหมครับยิ้มสิครับนิดนึงครับน้องบอกบอกเวลายิ้มเนี่ยตัวเองจะรู้สึกจะมีเนื้อแก้มอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะซึ่งจริงๆแล้วเราเจอคนไข้บ่อยๆที่คิดว่าตัวเองหน้าบานหรือว่าหน้าไม่เท่ากันเนี่ยเกิดจากการที่มีเนื้อแก้มเยอะแต่เคสนี้พอตรวจจริงๆแล้วน้องเขามีปัญหาอยู่สองเรื่องก็คือนอกจากจะแก้มแก้มเขามีอยู่แล้วว่าใช่ครับแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งเนี่ยผมลองจะให้น้องกัดฟันดูกัดฟันนิดนึงครับเพราะเวลากัดฟันดูนะครับกัดฟันครับจะเห็นว่าจะมีขอบกล้ามเนื้อน้องเขาจะอยู่ตรงบริเวณนี้ ขอบกล้ามเนื้อสองข้างน้องเขาจะอยู่บริเวณนี้นะครับถ้าดูจากรูปกรอบกล้ามเนื้อเขาก็จะจะเป็นกล้ามเนื้อจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับทีนี้การฉีดโบท็อกซ์บริเวณนี้ที่จะต้องระวังก็คือจะพบได้บ่อยๆว่าถ้าเทคนิคไม่ดีฉีดแล้วบางคนบอกว่าฉีดแล้วยิ้มไม่ได้เคยได้ยินไหมคะนะครับเหตุผลเพราะว่าจะมีกล้ามเนื้อมัดหนึ่งที่วิ่งจากตรงนี้มาเขาเรียกว่า risorius muscle นะครับมันจะวิ่งมาพาดเข้ามาที่บริเวณนี้ ซึ่งการที่กล้ามเนื้อมัดนี้พาดมาเราต้องระวังถ้าฉีดไม่ระวังปั๊บเนี่ย กล้ามเนื้อมัดนี้จะทำหน้าที่เกี่ยวกับการให้คนไข้ยิ้มยิ้มสิครับมันจะดึงดึงกล้ามเนื้อคนไข้มาลักษณะอย่างนี้แต่มันจะมาพาดอยู่บนกล้ามเนื้อมัดนี้เพราะฉะนั้นถ้าไม่ระวังปั๊บการฉีดโบท็อกซ์กับคนที่ไม่ชำนาญอาจจะทำให้คน ยิ้มแล้วยิ้มไม่ได้ยิ้มแล้วแข็งไม่เป็นธรรมชาติเคสเนี้ย ถ้าจะปรับหน้า วี นะครับน้องเขาก็จะมีหน้า วี จะจะมีแลนด์มาร์คตรงนี้นะครับวิ่งเข้ามาถึงตรงนี้ ตรงนี้วิ่งเข้ามาถึงตรงนี้เพราะฉะนั้นหน้าน้องเขาจะเล็กที่สุดประมาณประมาณนี้แต่แต่ผมจะเห็นว่าการตรวจแล้วปรากฏว่าหน้าน้องเขาไม่เท่ากันเพราะว่าเคี้ยวข้าวจากข้างนี้ฝั่งเดียวใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น ฉีด Meso Fat ลดแก้มอย่างเดียวอาจจะไม่พออาจจะต้องฉีดโบท็อกซ์ร่วมด้วยซึ่งการฉีดโบท็อกซ์เองผมเลือกใช้โบท็อกซ์ของ Allergan ของอเมริกาเนื่องจากว่าอยู่ได้นานแล้วก็ลงได้ดี เมื่อเทียบกับของเกาหลีจะพบว่าโบท็อกซ์ของอเมริกานอกจากจะอยู่นานลงได้ดีและโอกาสที่จะดื้อยาจะน้อยและถือว่าโบท็อกซ์ของอเมริกาก็ยังเป็น top brand ของการใช้ในการปรับรูปหน้าอยู่ในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเคสนี้ผมจะใช้สองอย่างคือปรับรูปหน้าด้วยโบท็อกซ์ออลแกนแล้วก็เก็บแก้มให้น้องด้วยการฉีด meso fat นะครับ
เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้ฉีด fat กับโบท็อกซ์ก็เสร็จแล้วนะคะ ความรู้สึกหลังฉีดนะคะ ก็รู้สึกไม่เจ็บเลยค่ะ ก็จะมีเจ็บนิดนิดเดียวเหมือนมดกัดค่ะ ส่วนโบท็อกซ์ที่ใช้นะคะ เป็นโบท็อกซ์ Allergan จากประเทศอเมริกาเป็นของแท้ค่ะ ที่สำคัญนะคะ ราคาไม่แพงที่คิดค่ะ ตอนนี้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ด้วยค่ะ สวยด้วยแล้วก็ประหยัดด้วยค่ะ สำหรับใครที่สนใจอยากปรับรูปหน้าแบบกิวี่นะคะ กิวี่แนะนำที่คลินิกนีโอนี้เลยค่ะ รับรองไม่ผิดหวังค่ะ